วันนี้เมฆสวยอีกแล้วนะ <laughs> ก็เย็นแล้วนะฮะวันนี้ก็ลงมาทำงานข้างล่างเหมือนเดิมสรุปไอ้พนักงานอีกคนนึงก็ ออกไปแล้วต้องหาพนักงานใหม่นะฮะ นั่นแหละ นี่เอาออเดอร์ออกมาวางข้างนอกก็ เดี๋ยวก็กลับไปทำงานต่อนี่ก็พอมีลูกค้าอยู่มั้งละ ก็ทำก๋วยเตี๋ยวกันอยู่แล้วกัน ร้านปิดแล้วมีมาซื้อน้ำนิดหน่อย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวไปหาข้าวกินด้วย
สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่17 17เฮียอะไรวะ17กรกฎาคมนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะวันนี้ ลงมาทำงานข้างล่างแล้ว สรุปพนักงานที่เมื่อวานไม่มาก็ออกไปเรียบร้อยนะฮะลาออกไปแล้ว แล้วก็ เลยต้องหาพนักงานใหม่นะฮะตอนนี้ก็แม่เขาก็ประกาศไปแล้วเฮียวันเดียวก็มีคนอะไรนะ มีคนทักมาสมัครงานตั้งหลายคนนะฮะแต่ว่าแม่ก็เลือกมาแล้วแหละเลือกไปคนหนึ่งนะฮะ เห็นบอกว่า <laughs> อายุ19อายุน้อยกว่าผมเองนะอายุน้อยกว่าผมเยอะแยะเลยผม22นะฮะ <laughs> แล้วก็คิดว่าเหี้ยสมัยนี้เด็กๆแม่งหางานกันเร็วๆแต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงต้อง พรุ่งนี้ก็น่าจะมาแต่พรุ่งนี้เขาคงต้องสอนงานสอนอะไรกันก่อนนะฮะ ก็นั่นแหละลูกพนักงานเข้าใหม่นะฮะมันเปลี่ยนบ่อยมากเลยเฮ้ยจริงๆ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่า นั่นแหละเพราะคนทำงานพวกนี้เวลาถ้าเกิดเขาหางานที่ได้เงินดีกว่าเขาก็จะออกไปนะนี่ก็เหมือนกันแหละแต่ ก็ไม่อยากให้พนักงานเปลี่ยนบ่อยๆนะเพราะว่าแบบ ถ้าเกิดพอพนักงานเปลี่ยนทีนึงอ่ะมันก็จะมีคนใหม่เข้ามาที่ร้านใช่ไหมผมก็แบบต้อง <laughs> ต้องปรับตัวให้มันชินนะ ว่าไอ้คนนี้มันนั่งอยู่อะไรแบบนี้นะว่ามันแล้วมันเปลี่ยนบ่อยๆบางทีมันยังไม่ชินเลยแล้วแม่งก็ไปแล้วนะฮะแล้วกูก็ต้องปรับตัวใหม่เพราะพนักงานใหม่เข้ามา <laughs> เฮ้ย ก็หวังว่าคนนี้มีคนที่เข้ามาใหม่นี้จะอยู่นานๆแล้วกันแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ เดี๋ยวไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลองทำงานอะไรดูแล้วว่าแล้วเขาจะ <laughs> มันจะโอเคไหมนะฮะก็นั่นแหละจริงๆทำงานแล้วก็เดี๋ยวเขาไม่ได้ง่ายอะไรหรอกนะนั่นแหละ เดี๋ยวผมนอนละวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากนั้นก็ ลูกค้าครับวันนี้ลูกค้าเยอะอยู่นะ มันก็ต้องเปิดชั้น2ครั้งนึงแหละแต่ว่า มันเข้ามามันมาเรื่อยๆทั้งวันไงมันไม่ได้แบบหยุดไปเป็นชั่วโมงเหมือนปกติไงเพราะว่า ปกติเวลาวันจันทร์ถึงศุกร์อะไรแบบนี้ช่วงประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสามไม่ค่อยมีลูกค้าแล้วเพราะว่า ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษาไงนักศึกษาช่วงบ่ายโมงบ่ายสามส่วนใหญ่เขาก็เรียนกันอยู่ดิก็เลย ช่วงเวลาช่วงบ่ายๆมันก็เลยจะว่างนะฮะแต่ว่าวันนี้มันลูกค้ามาเรื่อยๆไม่รู้มันมาจากไหนกันนะฮะแต่ก็แหละก็ดีแล้ว ลูกค้าเยอะเงินเยอะๆจะได้ ได้เงินเยอะๆกูพูดบ่อยแล้วแหละแต่ว่ามันช่วงปิดเทอมนี่คือแม่งลูกค้าน้อยจริงไงไอ้เหี้ย แต่ว่าพอมันกลับมาเยอะแบบนี้ก็ดีแล้วแหละแต่ นั่นแหละกูไปนอนละเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ต้องทำงานอีกถ้างั้นก็เอาไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ